Five, four, three, two.
สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับวิดีโอของช่องอ่า The บี เอ ที นะครับผม วันนี้เราก็กลับมากับในเนื้อหาของการสอนสนทนาภาษาอังกฤษนะครับผม วันนี้จะเป็นประโยคของการกล่าวลานะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าจะเป็นตั้งแต่วิดีโอที่แล้วที่เป็นการกล่าวสวัสดีทักทายนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นของการกล่าวลา ประโยคของทั้งสองวิดีโอนี้นะครับผมจะเป็นประโยคที่เป็นทางการนะครับผมก็ไม่ทราบว่าในวิดีโอที่เราแจ้งไปแล้วหรือยังนะผมก็จะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าอ่าวิดีโอนี้และวิดีโอที่แล้วเนี่ยเป็นประโยคที่เป็นทางการนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประโยคของการกล่าวลานะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอ่าสำนวนแรกครับเป็นสำนวนที่ใช้ของในการขอตัวลานะครับผมสนทนากับคู่สนทนามาได้สักพักแล้วเราต้องการที่จะปลีกตัวออกไปทำธุระของเรานะครับผมจะมีสำนวนใดบ้างนะครับ <coughs> สำนวนที่หนึ่งนะครับผม I must leave now ครับผมหรือพูดติดกันเลยก็ I must leave now ประมาณนี้ครับผมก็จะเป็นประโยคของการกล่าวลานะครับผมก็อีกรูปอีกรูปประโยคนึงก็คือ I'm afraid I have to go now ครับ I afraid <coughs> ขออภัยครับ I afraid I to go now นะครับผมขออภัย I afraid I afraid I have to go now ครับผมประโยคมันจะยาวนิดนึงครับผมน่าจะเป็นทางการนะครับผมหรือสั้นๆเลยก็คือ I must go now ครับผมตัดประโยคออกไปช่วงหนึ่ง I must go now ก็ใช้ได้เช่นกันหรือ I must be on my way ที่เราได้ยินบ่อยๆเลย I be I must be on my way นะครับประมาณนี้นะที่เราได้ยินบ่อยๆบางทีเราเจอหนังที่เป็นซับไทยบางทีก็มีประโยคนี้เจอกันบ่อยๆนะครับหรือถ้าจะพูดว่าดีใจที่ได้คุยกันอีกนะอะไรประมาณนี้ครับเหมือนว่าเราเคยคุยกับคู่สนทนานี้มาแล้วครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ก็ได้มาเจอกันอีกเราอยากจะพูดกับเขาว่าเราดีใจมากเลยที่เราได้คุยกับเขาอีกจะพูดว่าไงนะครับผมก็คือ It's been a a pleasure นะครับ It's been a pleasure talk talking to you นะครับผม It's been a pleasure talking to you นะครับ อีกรูปประโยคนึงก็คือ I and I enjoy meet I enjoy meeting you นะครับผม I enjoy meeting you หรือ It's been nice to talk to you นะครับผม It It's been nice to talk to you อันนี้ก็คือสามรูปประโยคนี้ใช้ในกรณีเดียวกันคืออยากจะบอกอีกฝ่ายว่าเราดีใจนะคะที่เราได้คุยกันอีกหรือดีใจนะครับที่เราได้คุยกันอีกนะครับ ต่อไป ถ้าเราต้องการจะ ถ้าเราต้องการบอกว่า บอกว่าหวังว่าจะได้เจอกันอีก หรือไว้เจอกันใหม่ประมาณนี้ครับผม เราจะใช้รูปประโยคว่ายังไงนะครับผม ก็จะมี I hope we'll meet again sometime ขออภัย I I I hope we meet again sometime นะครับ ไม่ใช่ time time นะครับ เอาแต่ว่า time sometime ก็จะเป็นประโยคที่พูดว่าหวัง หวังว่า หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับผม ประโยคนี้นะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก อันหนึ่งนะครับผมก็คือ until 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 next time นะครับผม until next time หรือ see you see you later นะครับ see you later until next time กับ see you later เนี่ย จะมีความหมายเหมือนกันก็คือเจอกันใหม่คราวหน้านะครับผม หรือ see you again ที่ได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือเจอกันใหม่อีกครั้ง see you soon นะครับผม ก็แปลว่าเจอกันเร็วๆนี้นะครับผม ก็เลือกใช้กันตามสถานการณ์แล้วกันครับว่าเราจะบอกกับอีกฝ่ายหนึ่งว่าหวังจะได้เจอกันอีกนะครับผม เจอกันใหม่คราวหน้า เจอกันใหม่อีกครั้ง เจอกันเร็วๆนี้ ก็ต้องเลือกใช้ว่าในบริบทที่เราสนทนาตอนนั้นนะครับผม กับคู่สนทนาคนเนี้ย เราควรจะใช้รูปประโยคไหนถึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับผม ตอบกลับนะครับ เป็นการตอบกลับว่ากรณีที่เขาแบบพูดกับเราว่าหวังดี หวังว่าจะได้เจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ เราอยากจะตอบกลับเขาว่าหวังจะได้เจอคุณเช่นกันนะครับผม ก็จะเป็นประโยคที่ว่า I'm sure we will นะครับ I'm sure we will นะครับผม ไม่ใช่ will นะครับ ขออภัย I'm sure we will นะครับผม อีกรูปประโยคนึงคือ I hope so นะครับผม และสุดท้ายก็คือ I hope so too นะครับผม ขออภัยครับพิมพ์พิมพ์ตกคำว่า so ไปนะฮะมันจะมีคำว่า so อยู่อ่าอยู่ก่อน to นะครับเหมือนเหมือนเหมือนคำนี้ครับผมเหมือนคำนี้เลยแต่มีคำว่า to ต่อท้ายนะครับผมพิมพ์ตกลงไปนะครับผมมันจะเป็น I hope so too นะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นการตอบกลับด้วยการอวยพรก่อนจากลานะครับผมก็จะแบ่งแบ่งไปตามบริบทเหมือนเช่นกันนะครับผมจะจะอธิบายไปทีละบริบทนะครับอ่าต่อไปอันนี้ประโยคแรกนะครับผมอ่าชิปชิปแล้วครับผม <laughs> อ่าคือพิมพ์พิมพ์พิมพ์มาติดกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะเป็นอ่าแอนิเมชันแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวครับมันทำติดกันก็คือจริงๆแล้วมันจะออกเสียงว่า have a go trip นะครับผม have a go trip นะครับผมมันมันมีตัว A ตัวเนี้ยฮะตัว A ตัวใหญ่ตัวนี้ฮะขึ้นมาไม่แน่ใจมาจากไหนมันจะออกเสียงว่า have a go trip นะครับผมต่อไปก็เป็นอ่า have have a safe trip นะครับผมและสุดท้ายคือ bon voyage นะครับ bon voyage ก็คืออันเนี้ยจะใช้กรณีที่ว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขากำลังจะเดินทางนะครับผมเราก็จะบอกเขาว่าเดินทางอย่างสวัสดิภาพนะครับผมออกมาทุกอันเลยนะครับตัว A ตัวนี้ครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็น have a go time นะครับผม have a go time ตัวนี้ตัวนี้ต้องเป็นตัว M นะครับผมพิมพ์พิมพ์ผิดไปนะฮะตัวตัวนี้ have a go time ตัวนี้เป็นตัว M นะครับแล้วก็อีกประโยคนึงก็คือ have a go day นะครับผม have a go day อันนี้ใช้กรณีที่ว่าบอกเขาว่าโชคดีนะวันนี้ขอให้เป็นวันที่มีความสุขนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นประโยคที่ว่า have a nice have a nice horror นะครับ have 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 a nice horror นะครับเอาขออภัยครับผม have a nice holiday นะครับผมไม่ใช่ horror นะครับ have a nice holiday นะครับอ่านได้ไงใน horror have a nice holiday กับ have a go weekend นะครับผมอันนี้เป็นคำอวยพรที่ขอให้อีกฝ่ายมีความสุขในวันหยุดนะครับผม horror พูดได้ไง horror holiday นะ holiday วันหยุดต่อมานะครับผมเป็นคำว่า take care of yourself นะครับผม take care of yourself ไอตัว A ตัวนี้มันมาจากไหนนะสงสัยมากเลย แล้วก็ take care เฉยๆนะ take care สั้นๆเลยแล้วก็ take good care นะครับผมก็เป็นประโยคที่บอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะนะครับผม ต่อมานะครับผมถ้าคู่สนทนาถ้าสนทนาด้วยเป็นการสนทนาตอนก่อนนอนหรือยามค่ำคืนนะครับผม ประโยคที่เราอยากจะพูดหรือเหมาะสมในช่วงเวลานั้นก็อาจจะเป็นการบอกให้เขาฝันดีหรือนอนสบายอย่างเงี้ยครับผมก็จะ ใช้ประโยคว่า sleep tight sleep tight หรือ sleep well นะครับผม จะแปลว่า นอนหลับให้สบายนะนะครับ หรือ อ่ามาแล้วตัว A นี่ตัว A ตัวนี้มาจากไหนไม่มีนะครับผมในประโยคจริงๆไม่มีตัว A ตัวนี้นะครับผมจะเป็นจุดเฉยๆนะครับผม อ๋อผมพอเข้าใจแล้ว มันเป็นตัว มือผมได้ปรากฏตรงจุดไอ้ตรงที่เป็นเหมือน ลูกน้ำที่ลอยอยู่ด้านบนนะครับผมผมน่าจะไปกดตรงนั้นนะครับ อ่าประโยคจริงๆจะเป็นจุดนะครับจุดเฉยๆนะครับจุด จุดจุดนำสต็อกนะครับจุดแบบตัวหลังตัวทีนะครับก็เป็น ประโยคที่อ่านว่า sweet dream นะครับผม sweet dream ที่แปลว่าฝันดีนะครับผม หรือสั้นๆเลย good luck นะครับผมที่แปลว่าโชคดีนะครับ ต่อมานะครับผม ถ้าเราต้องการแลกนามบัตรนะครับผมหรือให้นามบัตรกับอีกฝ่ายไว้นะครับผมไว้ติดต่อกันภายหลัง เราใช้รูปประโยคว่าอย่างไรนะครับผม อันนี้เลยครับประโยคแรกนะครับ Here my card นะครับ Here my card หรือยาวหน่อยครับผม Here my business card นะครับผม แปลเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือมีนามบัตรนี่นามบัตรของฉันนะครับผมก็คือเหมือนเรายื่นให้เลยแล้วบอกนี่นามบัตรของฉันนะครับผม อาจจะดูยัดเยียดนิดนึงประโยคนี้ อันนี้ก็คือประโยคต่อไปก็คือ Would you like my card ครับ Would Would you like my card นะครับผมประโยคนี้จะ แปลว่า คุณต้องการนามบัตรของฉันไหมนะครับผมถามเขาก่อนนะครับไม่ยัดเยียดไม่ยัดเยียดในประโยคแรกคือถามเขาก่อนว่าเขาต้องการนามบัตรของเราไว้ไหมนะครับ แล้วก็ประโยคที่สามนะครับผม May I give you my card นะครับผม May I give you my card คือถามเขาก่อนว่าฉันมีนามบัตรของฉันกับคุณได้ไหมขออภัยครับฉันให้นามบัตรกับของฉันกับคุณได้ไหมคือถามเขาก่อนว่า เราสามารถให้นามบัตรเขาได้ไหมนะครับอย่าไปยัดเยียดเขาเหมือนประโยคแรก ต่อมานะครับผมถ้าเรา ต้องการ โทรต้องการไม่ใช่ไม่ใช่ต้องการโทรต้องการให้เขาโทรหาเราเมื่อเขามาถึงที่นี่อีกเหมือนกับว่าเราอยู่ที่เมืองเมืองนึง แล้วคนคนเนี้ยเขามาเที่ยวหรือเขาผ่านมาแล้วเราได้มีโอกาสได้คุยกัน และถ้าเกิดเราอยากจะบอกเขาว่าถ้าเขามีโอกาสได้มาที่นี่อีกอ่ะ เราอยากให้เขาโทรหาเราอ่ะเราใช้รูปประโยคว่าอย่างไรนะครับ อ่า ประโยคแรกนะครับผมก็จะอ่านว่า give me a call when with ขออภัย give you a call when you visit here again นะครับ give me a call when you visit here again นะครับผม ก็คืออยากให้เขาโทรหาเราอีก หรืออีกรูปประโยคนึงก็คือใช้ได้เหมือนกันก็คือ why don't you give me a call when you in town อ่า ตัว D มาจากไหนแล้วเนี่ย ตัว D ไม่ไม่มี D นะครับผมไม่มี D เป็นจุด full stop เหมือนกันครับผมหลังตัว M เป็นจุด full stop ไม่มี D นะครับผมไอ้สองประโยคนี้ก็จะใช้กรณีที่อยากให้เขาโทรกลับหาเรานะครับผม หรือสั้นๆก่อนที่จะจบกันไปนะครับผมนี่คือนี่คือจบแล้วนะครับ เกี่ยวกับการบอกลา ก็คือจะจบประมาณเท่านี้ แต่จะมีอีกประโยคนึงที่ใช้ได้เช่นกัน แต่ว่าประโยคนี้คือหลังจากที่เราพูดก่อนนั้นเนี่ยที่เราพูดกันไปในวิดีโอนี้คือพูดก่อนหน้าไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว จะลากันจริงๆแล้ว เราจะใช้คำว่า goodbye นะครับผม goodbye แต่แต่แต่ว่าพูดคุยกันอยู่อยู่ๆบอก goodbye เลยก็คงจะดูห้วนไป ก็คือจะใช้ประโยคที่เราพูดที่เราแนะนำไปเมื่อก่อนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการอวยพรอะไรก็ตาม หรือการบอกฝันดีอะไรก็ตาม แต่ก่อนแต่ก่อนจบการสนทนาอย่างแท้จริง ให้ใช้คำว่า goodbye นะครับผมนะครับผมก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมในส่วนของรูปประโยชน์การบอกลาอย่างเป็นทางการนะครับผมก็ขอฝากช่อง The บี เอ ที เอาไว้นะครับผมช่องของเราก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวตอนนี้ก็ที่มีอยู่ก็คือคอนเทนต์เกี่ยวกับการสอนอ่าไม่ใช่ไม่ใช้คำว่าสอนดีกว่าใช้คำว่าแนะนำความรู้เกี่ยวกับการบัญชีนะครับผมเป็นอ่าวิชาสายวิชาที่ผมร่ำเรียนมานะครับผมเป็นหลักแล้วก็มีการสอนเกี่ยวกับการสนทนาภาษาอังกฤษก็คืออันนี้ผมเองก็กำลังเรียนรู้อยู่เช่นกันก็เอามาแชร์กันไปนะครับผมแล้วก็มีส่วนของคลิปสั้นๆในการเล่าเรื่องทั่วๆไปเรื่องเรื่องราวต่างๆอาจจะไม่ใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตผมหรอกแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราแต่งขึ้นมาอีกทีหนึ่งเป็นเรื่องเหมือนเหมือนนิทานเรื่องเล่าสั้นๆครับผมเป็นคลิปสั้นๆเล่าไปแต่อันคลิปนั้นจะเป็นใช้คลิปรูปแบบนั้นเป็นการใช้เสียง เอ ไอ นะครับผมต้องยอมรับว่าเราใช้เสียง เอ ไอ ในการในการบรรยายเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ค่อยถนัดการบรรยายนิทานเท่าไหร่ก็เลยใช้ใช้เสียง เอ ไอ แล้วก็พยายามปรับเสียงให้มันพูดให้แบบฟัง smooth ฟังลื่นไม่พูดติดกันเกินไปหรือไม่อ่านคำผิดนะครับผมไม่อ่านคำผิดให้เรารู้สึกสะดุดกับการรับฟังนะครับผมก็ขอฝากช่องของเราไว้นะครับผม The บี เอ ที อนาคตอาจจะมีอ่าเพิ่มคอนเทนต์เกี่ยวกับการอ่า แนะนำแล้วกันนะครับผมแนะนำแนะนำไม่ใช้คำว่าสอนแนะนำเกี่ยวกับความรู้ด้านภาษีนะครับผมเพราะว่า อย่างที่บอกไปว่าผมเรียนสายวิชาด้านการบัญชีมาแล้วก็มันก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษี นะครับภาษีด้วยแล้วก็อาจจะมีคลิปแนะนำเกี่ยวกับภาษีให้กับทางผู้ฟังด้วยอีกทีนึงแล้วก็อาจจะมี อ่าคอนเทนต์นะครับผมคอนเทนต์ไม่ใช่คอนเทนต์สิใช้คำว่าวิดีโอวิดีโอในการใช้ชีวิตอ่าจริงๆแล้วผมนอกจากการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย อ่าอย่างเห็นในโลโก้ของผมเนาะจะมีสมุดบัญชีมีปัตเตอร์เลียนแล้วก็มีไขควงนะครับผมก็ทุกคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยไอ้สามอย่างนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับผมและ ดับเบิลยู เอ ที เนี่ยมันมาจากไหนนะครับผม B เนี่ยมาจากคำว่า barber นะครับผม A มาจากคำว่า account แล้วก็ T มาจากคำว่า talk นะครับผมก็คือ talk ก็เล่าไปเรื่อย account ก็บัญชีการบัญชีแล้วก็ barber ก็ช่างตัดผมก็คือว่าผมมีอ่าเหตุการณ์บางอย่างนะครับผมทำให้ไม่สามารถอ่าเข้าทำงานในสถานประกอบการได้นะครับผมก็เลย มาหาอาชีพอิสระ ก็ดัน มาเป็นเลือกเป็นช่างตัดผมนะครับก็เลยเลือกเป็น คำว่า barber มานะครับผมแต่ว่าด้วยความที่เรา ก็รักวิชาการบัญชีด้วยเช่นกันเพราะเราร่ำเรียนมาก็เลย จะมาทำยูทูบเบอร์ที่มี อ่าเขาเรียกว่า รวมกันอยู่ในช่องเดียวก็มีทั้ง barber account แล้วก็ talk ก็คือเล่าไปเรื่อย talk ส่วนของการสอนภาษาอังกฤษก็คือแนะนำภาษาอังกฤษหรือการสอนสนทนาภาษาอังกฤษเนี่ย ก็อยู่ในส่วนของ talk เช่นกันนะครับผมแต่ส่วนไขควงเนี่ย จริงๆแล้ว มันเป็นอะไรที่ไม่ได้อยู่ใน บี เอ ที นะครับผมเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้คิด ตอนที่ตั้งชื่อช่องเนี่ยยังไม่ได้คิดที่จะทำ แต่ปีหน้าเนี่ยอาจจะไปทำเพิ่มก็คือการเรียน ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งครับผม ก็ชีวิตผมหลังจากนี้อาจจะมีสามอาชีพก็คือเป็นยูทูบเบอร์เป็นช่างตัดผมและเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย ถ้าอนาคตมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการตัดผมหรือ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นวิดีโอก็ฝาก ติดตามกันด้วยเช่นกันนะครับผมก็ฝากช่อง บี เอ ที ไว้ในดวงจิตดวงใจของทุกคนครับสวัสดีครับผม